รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Healthy Cell Healthy Life เซลล์แข็งแรงร่างกายก็แข็งแรงนะครับ รายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุลกับผมภัทรวุฒิสิงหเสนีครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ของเราแบบนี้กันด้วย การติดตามโรคและก็กลุ่มอาการที่หลายคนสนใจนะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีการรักษาด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ครับคุณผู้ชมครับ ร่างกายของเรามีระบบการต่อต้านสิ่งแปลกปลอม แล้วก็ทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราด้วยภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าภูมิคุ้มกันของเราบกพร่อง และหันกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับอวัยวะและระบบต่างๆ ตามมาแน่นอนครับ อะไรเกิดขึ้นกับกรณีศึกษาของเราในวันนี้นะครับ รวมไปถึงการแพทย์ชีวโมเลกุลจะช่วยเหลือได้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ ช่วงสุขภาพดีฉลาดคิด สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวม เสริมสร้าง ซ่อมแซม อวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
วันนี้เนี่ยเราเราก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อของคนไข้ที่เป็นโรคกระดูกยึดติดเนี่ยนะคะ คือโรค ankylosing spondylitis เนี่ยนะคะ คือโรคกระดูกเกิดการอักเสบและยึดติด คือเป็นโรคที่เกิดจาก การอักเสบเกิดจากการอักเสบของ ข้อต่อกระดูกทั้งหลายเนี่ยในร่างกายนะคะ การอักเสบนี้ทำให้เนื้อเยื่อทั้งหลายเนี่ยมันมายึด มันมามาซีลมายึดติดกันนะคะแล้วทำให้เกิดเป็นไอ้พังผืดเนี่ยมารัดประสาทเข้าทำให้คนคนหนึ่งที่สมองยังดีๆอยู่นี่ก็พิการขึ้นมาได้ นั่นก็คือ อย่างที่ผู้ป่วยผู้นี้ก็ได้ได้เล่ามาให้ฟัง กลุ่มอาการทั้งหลายทั้งปวงแต่เกิดจากหลายสาเหตุ แล้วก็หลายหลาย หลายแหล่งที่มาของโรคเนี่ย ก็น่าจะศึกษาให้รู้ว่าบางครั้งเนี่ยมันเริ่มเป็นอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มเป็นหรือเปล่านะคะเราอย่าปล่อยทิ้งให้นานจนกระทั่ง โรคมันดำเนินการไปจนกระทั่ง รุนแรงแล้วก็มันเกิดการตายของเซลล์บ้างแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้การรักษาเนี่ยหายยาก
ครับผมชื่อจรูญวงศ์ประเสริฐกุลนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปีย่าง สี่สิบสอง นะครับ อาการเริ่มแรก ที่ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าจะเป็นโรค โรคโรค เอ เอส นะครับหรือโรคข้อกระดูกสันหลังอักเสบยึดติดนะครับก็คือประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้ว ผมมีอาการเริ่มต้นคือม่านตาอักเสบก็คือม่านตาขวาสลับไปม่านตาซ้ายนะครับคือมีอาการอักเสบแดงจะสู้แสงไม่ค่อยได้นะครับตอนตรวจพบเจอครั้งครั้งแรกคุณหมอก็ให้ยาหยอดตาเป็นสเตียรอยด์นะครับเพื่อลดการอักเสบซึ่งใช้เวลารักษาอยู่ประมาณสักสักสองเดือนโดยประมาณนะครับในครั้งแรก สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี อาการอักเสบของม่านตาก็กลับเป็นอีกครั้งหนึ่ง พอครั้งที่สามนะคุณหมอก็รักษาเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ให้มีการตรวจหาสาเหตุของของของอาการม่านตาอักเสบว่าสาเหตุที่แท้จริงนี่คืออะไรนะครับ ก็มีการไปตรวจที่โรงพยาบาล ซึ่งผลของการตรวจก็พบว่าจะมียีนตัวหนึ่งชื่อ เอช แอล เอ บี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีค่าเป็น positive นะครับ ซึ่งเป็นเป็นตัวก่อให้เกิดโรคตัวหนึ่งชื่อโรค เอ เอส หรือโรคข้อสันหลังอักเสบยึดติดนะครับ หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ทำร้ายตัวเอง ไปไปพบกับคุณหมออายุรกรรมโรคโรคโรคข้อนะครับ เพื่อเพื่อตรวจโรคประมาณกลางปี ห้าหก นะครับ ซึ่งคุณหมอก็ยืนยันยืนยันว่า ผมเป็นโรค เอ เอส จริงๆนะครับ ซึ่งซึ่งกระดูกเชิงกรานตัวนั้นคุณหมอบอกยึดติดกันหมดแล้วนะครับ แต่กระดูกสันหลังนี้เริ่มมีหินปูนเกาะบ้างนะครับ แต่ก็ยังเป็นรูปตัว S อยู่นะครับ ซึ่งซึ่งยังพอที่จะ รักษาแล้วก็ประคับประคองไม่ให้กระดูกสันหลังยึดติดไปมากกว่านี้นะครับ ซึ่งซึ่งคุณหมอที่รักษา ก็ให้ให้ยา มาทานอยู่สองตัวนะครับ ซึ่งเป็นยากดภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับ เดือนพฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปี ห้าเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมมีอาการเจ็บช่วงกระดูกสันหลังมากขึ้น ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ผมอาจจะเครียดพอดีงานงานงานค่อนข้าง pressure เยอะช่วงหนึ่งนะครับ มีเครียดมาก นะครับ แล้วก็เลยเริ่มมีการปวด ปวดหลังนะครับ ปวดหลังแล้วก็ปวดคอ นะครับ ปวดคอก็ก็ก็ได้ไปพบคุณหมอ ทางด้านกระดูกเหมือนกันก็ได้ทานยาแก้อักเสบอะไรมา อาการก็ทุเลาลงนะครับ แต่อาการไม่หายนะครับ ปวดคอจนกระทั่งคอแข็งหันหันซ้ายหันขวาไม่ได้นะครับ นอนนอนก็ปวดนะครับ บางทีนอนไม่หลับต้องตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็มานั่งหลับเอา เพราะว่าปวดคอมากช่วงนั้นนะครับ หลังจากปวดคอก็ไปปวดที่ข้อเท้าด้านขวามือนะครับ เท้าก็บวม นะครับ เท้าบวม บวมแดงนะครับ แล้วก็เริ่มเดินกระเพกแล้วนะครับ เริ่มเดินกระเพกแล้ว ทางด้านขวาด้านเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็อีกไม่นานก็เริ่มเจ็บหัวเข่าด้านซ้าย แล้วก็ขึ้นไปถึงข้อมือด้านซ้าย นะครับ ข้อมือด้านซ้ายก็อาการเดียวกันคืออักเสบบวมแดงเหมือนกันนะครับ คุณหมอก็ตกใจว่าทำไมค่าอักเสบผม สูงขึ้นมาเยอะ เยอะมากๆนะครับ ตอนนั้นค่าอยู่ที่เป็นค่าค่าอักเสบข้อนะครับ หรือค่า อี เอส อาร์ นะครับ ตอนนั้นขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ คุณหมอก็ตกใจมากว่าทำไมผมไปทำอะไรมา ทำไมอักเสบถึงได้เยอะมากขนาดนี้ แล้วคุณ ซึ่งตอนนั้นกังวลมากๆว่าว่าโอ้โหอักเสบมากแล้วมันจะไปทำลายพวกอวัยวะในร่างกาย ก็กลัวคุณหมอก็เลยให้ก็เลยต้องปรับ ปรับยาให้ใหม่นะครับ เป็นยาเป็นยาสเตียรอยด์วันละหนึ่งเม็ด นะครับ แล้วก็แล้วก็มียากดภูมิคุ้มกันร่างกาย ทานยา ยาแก้อักเสบตัวอะคอกเซียด้วยวันละเม็ดนะครับเพื่อลดการอักเสบตามข้อนะครับไม่งั้นผมจะจะหันไม่ได้แล้วก็เดินไม่เดินแทบจะไม่ได้เลยช่วงนั้นนะครับก็ทานมาได้สักสักสองอาทิตย์อาการก็ไม่ดีขึ้นครับไม่ดีขึ้นหลังจากทานไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าพอไปตรวจร่างกายก็มีค่าอักเสบที่ตับนะครับตับมีค่าอักเสบมากขึ้นนะครับซึ่งคุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นที่ตัวตัวยาที่ทานนะครับคุณหมอว่าให้หยุดหยุดยาที่ทานนะครับเริ่มเริ่มเข้ามารักษาที่ที่ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย นะครับ ซึ่งตอนเริ่มต้นรักษาช่วงนะครับช่วงแรกก็มีการตรวจร่างกายนะครับคุณหมอก็เห็นว่าค่าตับอักเสบนะครับซึ่งซึ่งตรงกับที่โรงพยาบาลนะครับรวมถึงไตไตคุณหมอว่าเริ่มก็อักเสบขึ้นแล้วนะครับอักเสบขึ้นแล้ว แล้วก็จะมีเรื่องของข้อนะครับตรงคอแล้วก็ตรงกระดูกเชิงกรานเหมือนกันนะครับซึ่งกระดูกเชิงกรานผมทราบอยู่แล้วว่า ข้อเริ่มติดยึดแล้วนะครับ แล้วก็มีทางด้าน กระดูกสันหลังนะครับ ก็รักษาควบคู่กับโรงพยาบาลนะครับ รักษาที่ชีวโมเลกุลสักสองอาทิตย์อาการปวดเดินเดินได้ดีขึ้นนะครับอาการปวดก็เบาลงนะครับ ตรวจร่างกายตามตามตามรอบนะครับก็แจ้งว่าค่าอักเสบลดลงจากสี่สิบแปดมาเป็นสามสิบสี่นะครับหลังจากนั้นอีกสองอาทิตย์ก็ยังรักษาชีวโมเลกุลนะครับ โดยการปรับภูมิแล้วก็ ให้เซลล์ให้เซลล์ซ่อมเซลล์นะครับนะครับค่าอักเสบก็ลดลงมาเหลือยี่สิบจาก จากสี่สิบแปดลงมาสามสิบสี่แล้วลงมายี่สิบเก้านะครับ แล้วก็รวมถึงค่าตับ ค่าตับคุณบอกว่าอยู่ในก็เป็นปกติแล้วนะครับค่าไตปกติ นะครับเหลือแต่ค่าอักเสบที่ยังที่ยังเยอะอยู่หรือค่า อี เอส อาร์ นะครับที่ยังที่ยังเยอะอยู่ ตอนนี้ลักษณะทางกายภาพครับข้อมือด้านซ้ายที่บวมก็ลดลงแล้วก็ ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับข้อเข่าด้านซ้ายยังเจ็บอยู่แต่ก็เบาเบากว่าเดิมนะครับยังลงน้ำหนักมากไม่ค่อยได้นะครับข้อเข่าด้านซ้าย แล้วก็ข้อเท้าด้านขวา อาการบวมลดน้อยลงครับแต่ยังบวมอยู่ แล้วก็เดินเดินได้ ได้ดีกว่าก่อนนะครับแต่ยังเดินได้ไม่ไม่ไม่ได้นานยังต้องพยายามเดินแล้วก็พักต้องต้องพยายามเดินแล้วก็นั่งพักพักเท้าเป็นระยะระยะนะครับ คือจะไปปวดเป็นระยะระยะต้องพยายามบริหารหลังคือต้องพยายามว่ายน้ำซึ่งคุณหมอแนะนำให้ว่ายน้ำจะได้บริหารหลังถ้าว่ายน้ำก็จะอาการก็จะดีขึ้นนะครับก็ตอนนี้รักษาที่ชีวโมเลกุลจบจบจบคอร์สหนึ่งแล้วนะครับจบคอร์สหนึ่งซึ่งผลการตรวจ ที่ที่คุณหมอแจ้งก็อาการโดยรวม ดีขึ้นนะครับเหลือเรื่องของ ต่อมหมวกไตนะครับที่ยังสูงอยู่ แล้วก็คอนะครับแล้วก็กระดูกเชิงกรานตรงเอวนะครับต่ำกว่าเอวนิดนึง นะครับก็ยังรักษาอยู่ที่ชีวโมเลกุล ควบคู่กับโรงพยาบาลนะครับ
อย่างที่เราพูดกันเสมอนะครับว่าจุดเริ่มต้นและก็สาเหตุของโรคที่เกิดขึ้นกับเรา นอกจากจะเกิดจากการที่ร่างกายเสื่อมสภาพไปตามวัยกันแล้ว ปัญหาที่หลายคนกลัวก็คือภูมิคุ้มกันหันกลับมาทำร้ายตัวเราเองนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เหมือนกรณีศึกษาของเราในวันนี้ หลังจากที่ตรวจพบว่ากระดูกสันหลังกดทับปลายประสาทกันแล้วนะครับ ยังเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันหันกลับมาทำร้ายตัวเขาเองด้วย การแพทย์ชีวโมเลกุลจะช่วยเหลือได้อย่างไร และกรณีนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขากันต่อไปติดตามกันครับ ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดยไวทาลีน ผลิตภัณฑ์องค์รวม เสริมสร้าง ซ่อมแซม อวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
คือคือการ เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้เนี่ยโดยเฉพาะการเดินเนี่ยนะฮะ หรือการยกแขนการเคลื่อนไหวแขนขาเนี่ยไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็มีสองอย่างด้วยกัน คืออย่างหนึ่งที่มันจะเป็นที่ตัวกระดูกสันหลังเองมันมีการยึดติดของกระดูกสันหลังนะหรือมันมีโรคกระดูกพรุนทำให้กระดูกสันหลังมันมันยุบตัวไปกดไอ้เส้นประสาทที่บริเวณกระดูกสันหลัง ทำให้เวลาเดินแล้วมันมีอาการปวดนะฮะ เมื่อมันมีอาการปวดก็ก็ไม่อยากจะเดินหรือเดินไม่ได้เกิดอาการ stiffness ยึดติดขึ้นมาสาเหตุจากกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีปัญหา คือไอ้เป็นเป็นกลุ่มอาการของเซลล์ประสาทซึ่ง control หรือควบคุม การทำงานของกล้ามเนื้อมันมันเสียไปเช่นกล้ามเนื้อในการเกี่ยวกับการพูดการกลืนการหายใจ การเคลื่อนไหวแขนขานะครับก็ก็ทำงานไม่ได้นะฮะในเมื่อไอ้ไอ้ไอ้เซลล์กลุ่มนี้มันเสียไปเนี่ยนะครับก็ทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ไอ้โรคที่ว่านี้เนี่ยก็รวมกันแล้วก็เรียกว่าเป็น motor neuron disease ซึ่งมีโรคหลายโรคด้วยกันนะครับโรคหนึ่งที่เราจะพบกันในบ่อยคือโรค เอ แอล เอส เขาบอกคนที่เป็น เอ แอล เอส ก็จะมีอาการเหมือนที่เราโดนน้ำแข็งรดหัวเนี่ย คือพวกนี้จะมีอาการแขนขาไม่มีแรงนะฮะกล้ามเนื้อก็จะฝ่อลีบไปเดินไม่ได้เดินสะดุดแม้แต่มือที่จะเคยทำได้ไขกุญแจใส่กระดุมเสื้อก็ทำไม่ได้ก็จะเริ่มจะพูดพูดลิ้นคับปากพูดไปเป็นภาษานะพูดไม่ได้กลืนก็กลืนลำบากนะครับน้ำลายฟูมปาก การหายใจก็จะเริ่มหายใจขัดเพราะว่ากล้ามเนื้อหายใจมันไม่ทำงานหรือทำงานน้อยลงสุดท้ายก็อาจจะต้องใช้ ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับไอ้โรคนี้พวก เอ แอล เอส เนี่ยก็มักจะพบในในในผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ก็อายุก็จะไม่พบในอายุสูงค่อนข้างสูงนะฮะและเป็นโรคที่ค่อนข้างจะ progressive นะฮะอาการที่พูดไม่ชัดหรือว่ากลืนลำบากอะไรพวกนี้มันจะค่อยๆ progress ไปเรื่อย สองถึงห้า ปีก็อาจจะจะมีปัญหาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโรคในกลุ่มนี้นอกนี้ก็อาจจะมีกลุ่มโรคที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางสมองน้อยเนี่ยแล้วก็ทำให้การทรงตัวต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโรคอื่นเช่นโรคปลอกประสาท แข็งแพร่กระจายซึ่งอันนี้ก็ก็จะพบได้ ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน เป็นโรคที่เชื่อว่าเกิดจากการที่มีภูมิคุ้มกันผิดปกติไปนะมันไปทำร้ายระบบ ประสาทที่ว่านี่นะครับพวกนี้ก็จะมีอาการ มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะคนไข้ก็จะเดินไม่ได้ ปัสสาวะเองไม่ได้ อุจจาระเองไม่ได้ ซึ่งต่างกับพวกโรคที่เป็น เอ แอล เอส ถ่ายเองไม่ได้นะฮะต้องใส่สายยางใส่สายสวนตลอดเวลา และที่สำคัญคือสายตา ตากระตุกหรือปวดตา เพราะกล้ามเนื้อตามันค่อนข้างจะมันมันเป็นอัมพาตไป เส้นประสาทตาก็มันจะมีมีการอักเสบ และสุดท้ายก็จะตาบอดนะ พวกนี้เวลาทำอะไรนี่มือจะสั่นมาก เพราะกล้ามเนื้อมันไม่ไม่ไม่มันไม่ มันไม่ไปด้วยกัน พูดอะไรก็พูดไม่ไม่ชัด พูด ขาดเป็นห่วงๆนะฮะนะอันนี้ก็เป็นโรคที่กระทางทางระบบประสาทเป็นส่วนใหญ่ แต่นี้ไอ้โรคจิตกระทางทางกระดูกสันหลังเนี่ย มันก็มีหลายอย่างนะฮะ กระดูกสันหลังอักเสบ กระดูกพรุนนะครับโรคของเขาเรียก ankylosing spondylitis ก็คือการที่กระดูกมันมายึดติดกัน มันมี consolidation หรือมันกระดูกมันมายึดติดกันเป็นอันเดียวกัน นะครับ ส่วน spondylitis ก็คือการอักเสบของกระดูกสันหลัง รวมกันแล้วก็เป็นเป็นการอักเสบกระดูกสันหลังยึดติด คือมันเกิดจากการอักเสบของกระดูกสันหลัง ซึ่งเราไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอน แต่เชื่อว่าเป็นทางกรรมพันธุ์ นอกจากนี้อาจจะการอักเสบของกระดูกสันหลังอาจจะมีการอักเสบของข้ออื่น เช่นข้อเข่าข้อไหล่นะครับ ข้อสะโพกอาจจะมีได้ แต่ที่เราพบส่วนใหญ่จะเป็นกระดูกสันหลัง คือเมื่อมีการอักเสบของกระดูกสันหลังแล้วเนี่ย มันก็ทำให้มี การยึดติดนะฮะ โดยที่มีการการสร้างแคลเซียมขึ้นมายึดติดบริเวณกระดูกสันหลัง ก็ทำให้ข้อติดกันเป็นแนวลำเนี่ยเราไม่สามารถจะ เคลื่อนไหวได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะทรมานมาก เวลาจะหันก็ต้องหันทั้งตัวเลย เวลาเอี้ยวเอี้ยวทั้งตัวจะหันไปเฉพาะ ตัวกระดูกสันหลังนี้ไม่ได้นะครับ มักจะมีโรคอื่นร่วมด้วยนะฮะ เช่นโรคทางทางตา ซึ่ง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 อาจจะมีตาอักเสบนะฮะ ต่างๆนะอาจจะมีโรคไต โรคปอดเข้ามามีเกี่ยวข้องด้วย เพราะถือว่าอันนี้เป็นโรคทางพันธุกรรม แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการ ภูมิคุ้มกัน ทำร้ายตนเอง หรือที่เรียกว่า autoimmune disease ด้วยนะครับ
โรคต่างๆซึ่งอยู่ในกลุ่มอาการที่ที่ทำให้เกิด ไม่สามารถในการเคลื่อนไหวของร่างกายของกระดูกของลำตัวของ ส่วนต่างๆที่เป็นข้อต่อทั้งหลายเนี่ยนะฮะ โดยหลายหลากอาการเนี่ยแล้วก็เป็นหลายโรคด้วยกันนะฮะซึ่งผู้ป่วยบางครั้งก็จะไม่ทราบพอเริ่มต้นมีอาการใหม่ๆก็ไม่ทราบตัวเองเนี่ยเป็นอยู่ในจุดไหนกลุ่มไหนนะคะ ดังที่คนไข้ ชื่อนายจรูญเนี่ยได้บรรยายไว้อย่างละเอียดเนี่ยนะคะว่า ทางการแพทย์ชีวโมเลกุลเนี่ยเราได้ทำอะไรให้เขา คือจริงอยู่นะคะ ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็วิเคราะห์ออกมาว่า อันนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก พันธุกรรมแต่อาการอักเสบทั้งหลายเนี่ยนะคะทางเราก็คิดว่ามีส่วนที่เกิดได้จากการที่ภูมิคุ้มกันตัวเองทำร้ายตัวเองซ้ำเติมเข้าไป หรือจะเกิดจากภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพอเราได้ ได้เริ่มดำเนินการรักษา เป็นไปตามทฤษฎีของโรคภูมิคุ้มกันตัวเองทำร้ายตัวเองโดยที่ใช้เลือดของเขาเนี่ยมารักษาตัวเองในกรรมวิธีของดอกเตอร์ทอยเลอร์แล้ว คือเรารักษาตัว ภูมิคุ้มกันที่มัน มันก้าวร้าวมันไปเล่นงาน อวัยวะตัวเองตามข้อต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหานี้ ส่วนหนึ่งคือภูมิคุ้มกัน ส่วนที่สองเนี่ยเราก็ได้ทำการซ่อมแซม นะคะ ซ่อมแซมตัวภูมิคุ้มกันทั้งหลายนะ ให้ผลิต ตัวภูมิคุ้มกันขึ้นมาอย่างปกติ ไม่ ไม่ ไม่ก้าวร้าวนะคะ หรือไม่ทำร้ายตัวเอง ที่เราได้ซ่อมมากที่สุดก็คือในกรณีนี้เราได้ซ่อม ส่วนของเส้นประสาท นะคะ ส่วนของเส้นประสาท แล้วก็ส่วนของกระดูก ส่วนของข้อ ส่วนของเอ็น ส่วนของกล้ามเนื้อ ส่วนของลำไส้ ที่เราคิดว่าอาจจะเป็นอีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นสาเหตุในการที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง แล้วก็แน่นอนที่สุดอันหลังที่เราจะ มองข้ามไม่ได้คือตับของเขานะคะ เอ่อ อย่างที่ผู้ป่วยได้บอกว่าเขาก็ได้ทานยา เอ่อ หลายตัวที่ เอ่อ ระงับการอักเสบนะคะ ไปกดภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่มันก็เป็นสารเคมีที่มันก็จะทำให้ตับเนี่ยทำงานหนัก แล้วก็ตับเสื่อม ฉะนั้น เอ่อ เราก็ ทำการซ่อมแซมตับเขาด้วย เราไม่เคยลืมเลยว่าที่จะซ่อม องค์รวม ซ่อมทุกอวัยวะ ทั้งร่างกายนะคะ และอีกอันหนึ่งที่เราจับได้นะคะว่าคนไข้เนี่ย ที่เป็นโรคอย่างนี้มาส่วนมากเนี่ย จะมีอาการเครียด คือเป็นคนที่ เอ่อ เอาใจใส่ในทุกประเด็น <laughs> ของ เอ่อ ของเรื่องราวต่างๆ จะเป็นการทำงานก็ดี หรือเป็นจะเป็นชีวิตประจำวันก็ดีเนี่ย เอ่อ คือ คือ ซีเรียสอะ ก็เป็นคนเครียด ไอ้ความเครียดอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ เอ่อ มันเปลี่ยนไปได้ โดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะ เราก็จะรักษา เอ่อ ฉีดเซลล์ให้นะคะ ซ่อมเซลล์ด้วยวิธีการฉีด วิธีการรับประทาน หรือวิธีทา สำหรับคุณจรูนนี่เรา เราจะประหยัดตังค์ เราก็ใช้วิธีทา นะคะ วิธีทา ตาม กระดูกสันหลังนะคะ ตามข้อต่อ แล้วก็ตามที่คอ นะคะ วิธีทาก็มีวิธีใช้อุลตราซาวด์ เครื่องอุลตราซาวด์เนี่ยดันยาเข้าไป เพื่อเป็นการประหยัด แล้วก็มีการฉีดนะคะ ฉีดบ้าง ไม่มากนัก แล้วก็รับประทานด้วย ปรากฏว่าผลของ อี เอส อาร์ เนี่ย มันลดลงคือการอักเสบนะคะภายในร่างกายเนี่ยลดลงจาก สี่สิบเก้า เหลือประมาณ ยี่สิบสอง ก็ชัดเจนนะคะ อย่างที่ผู้ป่วยได้ได้กล่าวแล้ว แล้วก็ ค่าของการทำงานของตับก็ดีขึ้นจาก เจ็ดสิบเก้า ก็เหลือประมาณ ยี่สิบ เศษๆนะคะ ก็ มันก็เป็นการชัดเจนว่าการแพทย์ชีวโมเลกุลที่เราได้รักษาไปเนี่ยก็ได้ช่วยส่วนหนึ่งของเขาให้เขาดีขึ้น แต่ว่า โรคของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่สำหรับกรณีนี้เนี่ย เราทำให้เขาประมาณเดือนเศษๆ และก็คิดว่าคงจะต้องเอ่อ ติดตามกันต่อไปคงไม่ได้จบแค่ตรงนั้น ทุกคนมาเนี่ยจะบอกว่าแค่เดือนครึ่งแค่สองเดือนแล้วหายเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่ว่าเอ่อเป็นมากเป็นน้อยนะคะ แล้วเซลล์มันเสียไปแค่ไหนแล้วนะคะ ก็ คิดว่าก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ถ้าท่านมีความรู้สึกที่เริ่มต้นว่าจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ ก็รีบมาตรวจเสีย คืออย่าปล่อยให้เป็นมากกว่านี้นะคะ กรณีที่ว่าจะเป็นจาก พันธุกรรมหนึ่งหรือไม่เนี่ย เราก็ดูต่อไป ถ้าเป็นจากพันธุกรรมของเขาจริงๆ โรคนี้ก็คงจะหายไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะหวนกลับมาเป็น อาจจะเป็นมากขึ้นก็ได้ เราก็ต้องเฝ้าระวังสู้ต่อไปในส่วนของเรา ที่คิดว่าเขาเกิดจากออโตอิมมูนเนี่ย เราก็ทำหน้าที่ตรงนี้ของเรา แล้วก็เขาก็มีอาการที่ดีขึ้นมากนะคะ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร จัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย เรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน กรุงเทพ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จังหวัดมุกดาหาร วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม จังหวัดระยอง และวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน มีงานสัมมนาที่กรุงเทพเรื่อง โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและตับ ในงานพบกับการปรึกษาปัญหาสุขภาพ และผลิตภัณฑ์ชีวโมเลกุลราคาพิเศษ ณ ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย ถนนพระรามสอง ซอยพุทธบูชา ห้า กรุงเทพ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้กับการแพทย์ชีวโมเลกุล ช่วง เปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว สิบ โมง ทุกวันอังคารทางช่อง ห้า เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้านาที มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกกรณีศึกษาของเราในวันนี้ รวมไปถึงขอบคุณศูนย์การแพทย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิกเป็นอย่างสูงครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปรึกษาแนวทางของการแพทย์ชีวโมเลกุลนะครับ อย่ารีรอครับ รายละเอียดตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม เอาละครับ เจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับ เจ็ดโมงเช้าแบบนี้ทางททบห้า กับผมภัทรวุฒิสิงหเสนี ก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุล สวัสดีครับ
ทฤษฎีของชีวโมเลกุลมันได้เปรียบการแพทย์อื่นๆ คือ เราไปซ่อมท่าเดียวเลย รู้ว่าเส้นประสาทเสียเราก็ต้องซ่อมเซลล์เส้นประสาทไปซ่อมเส้นประสาท ก้านสมองเสียก็เซลล์จากก้านสมองไปซ่อมก้านสมอง จุดแข็งของเอ่อการรักษาโรค autoimmune รักษาภูมิคุ้มกันให้มันกลับมาปกติ เป็นเพี้ยนไปทำร้ายอวัยวะ อันนั้นได้เป็นผลสำเร็จ